วันนี้เราจะมาวาดต้นไม้ให้ออกมาดูโปรขึ้น โดยการเปลี่ยนลายเส้นเพียงนิดเดียว ด้วย สาม ลายเส้นนี้ ก่อนดูฝากกดติดตามด้วยนะ หยิบปากกาไมโครสเกลกับกระดาษให้พร้อม แล้วไปลุยกัน เริ่มที่โครงสร้างต้นไม้แบบสามเหลี่ยมต้นสน เราจะใช้ลายเส้นของใบไม้แบบช่อมน เพื่อเน้นรูปทรงของต้น คอยวาดทีละช่อไล่ตามโครง ก็จะได้ต้นสนแบบนี้ ต่อกันเลย วาดโครงสร้างต้นไม้จากวงกลม เติมใบไม้ด้วยลายเส้นตัวยู วาดให้เหมือนรอยยิ้มต่อต่อกัน จะทำให้ต้นไม้ดูมีใบใหญ่แบบนี้ แบบสุดท้ายโครงต้นไม้สี่เหลี่ยม โดยวาดใบไม้ด้วยสระอิ จะช่วยให้ต้นไม้ดูมีรายละเอียด และเป็นพุ่มแบบนี้ เติมสีสันต้นไม้ด้วย alcohol based marker ระบายได้เรียบเนียน เฉดสีสวยสด คมชัด ดูโปรมากขึ้นณจุดจุดนี้ เทคนิคง่ายๆแบบนี้อย่าลืมเอาไปลองฝึกวาดกันดูนะ รับรองภาพออกมาดูโปรขึ้นแน่นอน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยล่ะ ยังมีคลิปให้ดูอีกเพียบ